สวัสดีค่ะ แนวทางลาวพัฒนา คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางนะคะหวยรัฐบาลเท่านั้นจ้า ได้สนับสนุนการพนันยุยงส่งเสริมนะคะ หวยเป็นเพียงแนวทางมีเข้ามีหลุด ลงแนวทางจ้ะลงแนวทางให้ ขอบพระคุณมากเป็นอย่างสูงที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ลาวพัฒนา3ตัวและ2ตัว ลาวที่4บ่ เดือน11ปี67เด่น เลขงวดนี้มา คือกันเบิดนะพี่น้องเฮ็ดบ่เฮ็ดไว้เบิ่งหลายๆสูตรก็มาคือกันเบิด มา0กับ1มา0กับ1มา2กับ3 2ตัว3ตัวก็เนาะ930เอา3ตัว930 931 92 920 921 030 031 020 021 2 4 6 8หางเด้อพี่น้อง 30 31 สองตัวดิเนี่ย 20 21 บ่ได้เฮ็ดสูตรให้เบิ่งได้พี่น้อง บ่เคยเฮ็ดสูตรให้เบิ่งมีแต่ลงจังซี่ให้ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อ แต่ว่ามันก็เข้าตลอดเด้อคำปิ่นเฮ็ดอะ บ่แม่นว่าบ่ได้มาโซ่สูตรให้เห็นแล้วก็สิมาว่าบ่เข้าบ่แม่นเด้พี่น้อง คนที่โซ่สูตรให้เบิ่งหาลวด10ลวดติดออกแท้ๆบ่เห็นมันเข้าเด้ล่ะ อันนี้ไม่ได้ว่าใครเด้อันนี้เว้าไปเรื่องจริง บางทีเราก็เข้าบางทีเราก็ไม่เข้าเหมือนกันนี่นะโชว์สูตรไม่โชว์สูตรคือกันเบิด มันเป็นแนวทางที่เพิ่นโชว์สูตรก็เป็นแนวทางเฮาบ่โชว์สูตรกับแนวทางค่ะทุกคน ชมเพื่อความบันเทิงเด้อ ผู้ชมก็รู้ว่าคนเฮ็ดนี่ก็บ่รู้ว่าออกตัวใดค่ะ ห้ามดราม่ากันห้าม คอมเมนต์กันแบบ ไม่สุภาพเรียบร้อย คอมเมนต์กันอย่างสร้างสรรค์ 2 4ตัว 4หาง2ตัวเด้อ เด่นให้ที่0กับ1มันมา2ตัวก็เด่นไปเบิดนี่แหละพี่น้องมักตัวใดเลือกเอา บ่มักกับเบิ่งซื่อๆเป็นแนวทางผ่านไป เป็นแนวทางชมผ่านไปเฉยๆก็ได้ นะเด่นให้0กับ1มาดีดีพี่น้อง เด่นให้ทั้งสองตัวนี่แหละมักตัวใดเลือกเอาโลด คันให้มากแม่นบ่คันให้มากก็สิมักตัว30 31แหละ มันบ่มานำกันเด้พี่น้องเด้อ0กับ1 0กับ1นี่บ่มานำกัน2กับ3ก็บ่มานำกัน เนี่ยมันเข้าบ่สุโตเลยเด้เนี่ยมันบ่มานำกันจักอันเห็นบ่ เพราะว่าเด่นอีกสูตรนึงมันจะเป็น2กับ3เด้พี่น้องคันเป็น2กับ3มันมานำกันนี่ก็บ่ถูก เพราะมันสิมาตัวเดียว0กับ1ก็มาตัวเดียวเห็นบ่มันจะบ่อยู่นำกันเห็นบ่ อันนี้0กับ1อาจไม่ต้องก็ได้อันนี้ ตัวนี้0กับ1ตัวนี้0กับ1บ่มา เห็นได้ก็มาทางนี้ทางนี้ทางนี้ขีดให้โลดนี่ ขีดให้เป็นเลยก็ได้ นี่ มันไม่มาด้วยกันนะ มันเด่นมานำกันเด้0กับ1ก็เด่นมาด้วยกันนี่0กับ1ก็เด่นมาด้วยกัน อันนี้ก็0กับ1เลขมันไปคล้ายๆไปกล้วยคู่ใส่กันนะทุกคน นี่แหละ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ3ตัวและ2ตัวโต๊ด ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะแคปหน้าจอได้จ้า สวัสดีค่ะ